ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความระลึกนึกถึงท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรที่เคารพอย่างสูง ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระวชิรวรคุณเจ้าอาวาสวัดศรีรัตนธรรมาราม และขอถวายความเคารพและนับถือพระเถรานุเถระทุกรูปและก็ขอเจริญพร คณะศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมทำบุญณวัดศรีรัตนธรรมารามทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพจะได้มาแสดงธรรมปฏิสันถารฉลองศรัทธาญาติโยมในหัวข้อที่ว่าความสุข ทุกคนทุกท่านเอามือลงได้นะ ให้นั่งตามสบายให้ใจมันสบาย เวลารับฟังธรรมะ ท่านบอกว่าธรรมะให้มันเข้าทางหูให้มันรู้ถึงใจให้ใจมันรับรู้ นะปล่อยจิตปล่อยใจให้มันสบายมากที่สุด นะเวลาฟังธรรมะธรรมะมันจะแทรกซึมเข้าไปผ่านหูเข้าไปสู่ใจของเรานั่นเอง วันนี้ นะได้ปรารภคำขึ้นมาก็คือคำว่าความสุข ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เป็นช่วงที่ พวกเราทั้งหลายกำลังแสวงหาความสุข ความสุขในการเฉลิมฉลองช่วงเทศกาลปีใหม่นั่นเอง ที่นี่ในทางพุทธศาสนาหรือพระพุทธเจ้า ท่านบอกว่าความสุขนี้มันก็มีหลายแบบ เหมือนกับคฤหัสถ์ของเราเนี้ย ความสุขนะท่านว่าความสุขที่เกิดขึ้น นะจะมีอยู่ก็คือหนึ่ง สุขจากการมีทรัพย์ พวกเราลองนึกภาพหรือจินตนาการตามว่ามันเป็นจริงอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านว่าไหม เขาบอกว่าสุขของคฤหัสถ์เนี่ยมีอยู่สี่อย่าง หนึ่งก็คือสุขจากการมีทรัพย์ เมื่อไหร่ก็ตามเราได้ทรัพย์สมบัติมาเราจะมีความสุข คนที่ ไม่เคยได้แล้วได้ความสุขก็จะมากขึ้น นะคนที่ได้มากอยู่แล้วได้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปมันก็มีความสุขยิ่งขึ้นไป นี่คือข้อที่หนึ่งก็เรียกสุขจากการมีทรัพย์ อันที่สองเขาบอกว่าสุขจากการใช้จ่ายทรัพย์ นะเมื่อได้ทรัพย์สมบัติมาแล้วนะเอาไปใช้จ่าย มีความสุข เอาไปซื้อของบ้างเอาไปใช้ในกิจการงานบ้าง นะหรือว่าเอาไปเพิ่มพูนจาก นิดหน่อยกลายเป็นมากเข้ามากเข้าบ้าง นะเมื่อไหร่ได้ใช้จ่ายทรัพย์ไปมีความสุข มันจะต่างกับคนที่ไม่มีหนึ่งไม่มีทรัพย์ นะ เมื่อไม่มีทรัพย์ไปใช้จ่ายก็ไม่มีความสุขนะมันไม่มีอะไรจะจ่ายนั่นเอง เพราะฉะนั้นหนึ่งสุขจากการมีทรัพย์ สองสุขจากการใช้จ่ายทรัพย์ อันที่สาม สุขจากการไม่มีหนี้ ใครก็ตาม มีหนี้เนี่ยมันจะเป็นทุกข์มาก ได้ทรัพย์มาก็หาเงินไปใช้หนี้แทนที่จะได้ใช้จ่ายก็ไม่ได้ใช้แล้ว ฉะนั้นมีทรัพย์ใช้จ่ายทรัพย์ไม่มีหนี้นี่เป็นความสุข และประการสุดท้ายคือประกอบอาชีพสุจริต สุจริตในที่นี้ก็คือ การทำอะไรก็ตามที่เป็นคุณงามความดี ไม่เดือดเนื้อร้อนใจตนเองไม่เดือดเนื้อร้อนใจคนอื่น อาชีพไหนก็ตามที่ทำแล้วไม่เดือดเนื้อร้อนใจตนเองไม่เดือดเนื้อร้อนใจคนอื่นนั่นแหละก็เรียกว่าอาชีพสุจริต สุจริตเนี่ย ท่านบอกว่าเป็นทางดี ไม่ว่าจะเป็นกายสุจริตก็คือเอากายเนี่ยไปทำในสิ่งที่เป็นความดี เช่นไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม หรือเอาร่างกายนี่ไปทำร้ายคนอื่นนี่ก็เรียกว่าเอากายไปทำความดีเอากายไปทำสุจริตเรียกว่ากายสุจริต ต่อมาคือวจีสุจริตเอาวาจาไปทำในสิ่งที่ดี เช่นไม่พูดโกหกไม่พูดหลอกลวงไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดเหลวไหล นะไม่พูดในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้หรือบางทีพูดไปแล้วทำให้คนอื่นเจ็บช้ำน้ำใจไม่ได้ นี่ก็เรียกว่าวจีสุจริตคือนำวาจาไปพูดในทางที่ดี พูดประโลมคนหรือพูดให้กำลังใจคนหรือพูดแล้วทำให้คนมีความ ยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานนี่ก็เรียกว่าวจีสุจริต ประการสุดท้ายเขาเรียกว่ามโนสุจริต นะเอาใจไปคิด ในทางที่ดีนั่นเอง เช่น ไม่ไปคิดพยาบาทเครียดแค้นบุคคลอื่น ไม่คิดโลภไม่คิดอยากได้ นะ นี่เขาเรียกว่ามโนนะมโนสุจริตคือเอาใจไปคิดในทางที่ดี เพราะฉะนั้นสามอย่างนี้เขาเรียกว่าสุจริต ทีนี้การประกอบอาชีพสุจริตคือประกอบอาชีพอะไรก็ตามที่ทำแล้วไม่เดือดเนื้อร้อนใจตนเองตนเองไม่ร้อนใจด้วยคนอื่นก็ไม่เดือดเนื้อร้อนใจด้วย นั่นแหละเขาเรียกว่าสุจริตประกอบสุจริต แต่ฉะนั้น สี่อย่างนี้เขาเรียกว่าสุขของคฤหัสถ์ หนึ่งคือมีเงินมีทรัพย์ สองก็คือใช้จ่ายทรัพย์ สามไม่มีหนี้สี่ประกอบอาชีพสุจริตใครก็ตามทำสี่ข้อนี้ได้แสดงว่าคนนั้นจะมีความสุข ในช่วงปีใหม่นี้ใครอยากมีความสุขต้องทำให้ได้สี่ข้อนี้ นะใครมีสี่ข้อนี้แสดงว่ามีความสุขมากนะ ฉลองปีใหม่อย่างมีความสุขมากนะนั่นเอง ทีนี้ความสุขอันหนึ่งที่พระพุทธศาสนาหรือแม้แต่พระพุทธเจ้าอยากจะให้พวกเราทั้งหลายได้ประสบพบเจอ ความสุขข้างต้นเป็นความสุขของคฤหัสถ์ นะคฤหัสถ์จะประสบพบเจอ มันยังเป็นความสุขของโลก นะโลกนี้ต้องการ แต่มีความสุขหนึ่งที่เป็นสุขยิ่งกว่า ท่านบอกว่านัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี แต่เหมือนพวกเราท่านทั้งหลายนี่มาวัดศรีรัตนธรรมาราม แต่อย่างน้อยๆพวกเราไม่รู้เลยว่าพวกเรามาทำอะไรบางคนบอกว่ามาทำบุญ แต่อย่างหนึ่งที่เราจะได้จากการทำบุญนี้ก็คือความสุขตัวนี้แหละ สุขจากการ นะให้ทานรักษาศีลหรือแม้แต่ภาวนา นะโดยเฉพาะภาวนาก็คือสุขที่เกิดจากการ ทำสมาธิภาวนาแล้วจิตสงบ เหมือนพวกเรากำลังนั่งฟังธรรมอยู่เนี่ย นะบางคนน้อมในธรรมะที่ได้ยินได้ฟัง นะเข้าไปข้างในสู่ใจแล้วใจมันน้อมรับรู้เข้าไป มันจะเกิดความสุข นะที่เรียกว่านัตติสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี นะหรือแม้แต่หลวงพ่อวิริยังเนี่ยท่านพยายามให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยได้รับความสุขชนิดนี้ นะก็คือความสุขที่เกิดจากการทำสมาธินี่แหละ นะเกิดจากความสงบ ทีนี้หลายคนเนี่ยไม่เข้าใจ การทำสมาธิว่าทำยังไง บางคนศึกษามามากแต่ลืมว่าสมาธิคืออะไร พวกเราทั้งหลาย อยากจะรู้จักสมาธินี่ง่ายๆสมาธิคือการตั้งมั่นของจิต เราจะเข้าใจคำว่าสมาธิได้เราต้องให้จิตมันตั้งมั่น เหมือนกับเราทำสมาธิสมมติหลับตาไปเนี่ย นั่งบริกรรมพุทโธ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราคิดอย่างอื่นนอกจากคำว่าพุทโธแสดงว่าเราไม่เป็นสมาธิแล้วจะนั่งนึกธรรมะแค่ไหนก็ตาม ไม่เกิดประโยชน์เลยไม่เป็นสมาธิเลยเพราะเรากำลัง ทำให้จิตของเรามันวุ่นวาย แต่ถ้าเมื่อไหร่จิตของเรามันเป็นหนึ่ง สมมุติเราเอาคำว่าพุทโธมานั่งนึกบริกรรมอยู่พุทโธพุทโธพุทโธอยู่กับพุทโธอย่างนี้ตลอด จะกี่นาทีกี่ชั่วโมงก็ตามและเราอยู่กับคำบริกรรมนี้ตลอด ไม่คิดอย่างอื่นไม่สายแสไปหาอย่างอื่นและไม่ส่งจิตของตัวเองออกนอกกายนี่เลย นั่นแหละเขาเรียกว่าทำสมาธิจริงๆฉะนั้นการทำสมาธิคือการกรองอารมณ์กรองความคิด นะที่มันเข้ามา จากภายนอกเข้ามาสู่ภายในกายของเรามันเข้ามาทางไหน เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจ เมื่อไหร่ก็ตามมันเข้ามาถ้าเราไม่ นะไปคิดกับมัน หรือเราไม่ให้ความสนใจมันมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร มันเข้ามาเราสักแต่ว่ารู้แล้วก็วางลงไป นะความคิดเหมือนกัน เรานั่งอยู่เนี่ยความคิดถ้าบอกว่าความคิดเหมือนกับลิง นะมันโลดเต้นอยู่ตลอดเวลา นั่งอยู่วัดศรีรัตนธรรมารามความคิดอาจจะไปอยู่ที่บ้านก็ได้ตอนนี้ หรือบางคิดอาจจะไปต่างประเทศก็ได้หรือความคิดอาจจะไปอยู่ในสิ่งที่เราคิดว่ามันมีความสุขมันจะไปอยู่กับสิ่งนั้น ฉะนั้น เราจะทำยังไงล่ะให้เป็นสมาธิได้ เราจะทำยังไงให้จิตของเราให้ตัวเรานี่ได้เห็นนัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีได้ เราต้องทำจิตของเรานี่ให้ตั้งมั่น นะตั้งมั่นคือดึงสติสัมปชัญญะมาอยู่กับตัวเราณขณะนี้ สติคือความระลึกได้ระลึกได้ว่าเรากำลังทำกำลังพูดกำลังคิดอะไร ถ้าเมื่อไหร่เราดึงสติกลับมาหาปัจจุบันได้นั่นแหละเราจะเห็น ความสุขที่เกิดจากความสงบ สงบจากอะไรสงบจากความคิดสงบจากอารมณ์ต่างๆมันก็จะเกิดขึ้นเป็นการภาวนาไปในตัวการภาวนาไม่ใช่ว่านั่งสมาธิอย่างเดียวนะคุณโยม การรู้จักตนเองการเห็นตนเองการอยู่กับปัจจุบันนี่แหละการมีสติสัมปชัญญะนี่แหละคือตัวสติ นี่แหละคือตัวที่จะทำให้เกิดสมาธิขึ้นมาได้ด้วย ฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลาย นะในช่วงปีใหม่นี้อย่างน้อยๆอยากจะให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยได้เจอความสุขทั้งทางโลกด้วยทางธรรมด้วย ทางโลกก็อย่างที่ได้กล่าวไปของคฤหัสถ์มีทรัพย์ใช้จ่ายทรัพย์ไม่มีหนี้ แล้วก็ประกอบอาชีพสุจริต ส่วนทางธรรมก็อยากจะให้เจอความสุขคือนัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี คือทำให้ใจของเรามันสงบเป็นสุขไปอยู่ไหนก็ตามถ้าใจมันสงบใจเป็นสุขได้ เราก็จะมีความสุขทุกขณะจิต จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนเราก็มีความสุขอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นขอให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยมีความสุขทั้งกายทั้งวาจาแล้วก็ทั้งใจ ฉะนั้นพวกเรามาวัดศรีรัตนธรรมาราม อย่างน้อยๆเราก็ได้เข้ามาสงบจิตสงบใจ โดยการให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีหรือแม้แต่ภาวนาภาวนาคือนั่งฟังธรรมนี่ก็เป็นภาวนาเหมือนกันการมีสติ อยู่กับเนื้อกับตัวนี่ก็เป็นการภาวนาเหมือนกันฉะนั้นน่าอนุโมทนาสาธุการเป็นอย่างยิ่ง ฉะนั้นธรรมปฏิสันถารในวันนี้ นะก็ขอจบลงเพียงเท่านี้สุขอันใดที่พวกเราท่านทั้งหลายปรารถนาก็ขอให้พวกเราทั้งหลายประสบพบเจอทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ สาธุ